ต้องกลัวโมเดลแม่งพังตลอด
โอ้นี่ไงได้มาแล้ว
เอาล่ะหน่วยปฏิบัติการมา
ลูกซองเปิดก่อนเลยกัน
Suspects are heavily barricaded, may have planted traps in multiple areas on site.
เดี๋ยวขอส่องก่อนเพราะว่า เห็นทาง สายเขารายงานมาว่ามันมีกับดักด้วย
Make entry, exercise
เช็คชัวร์
โอ้อีกแล้วเหรอ
extreme caution.
ใช่จริง
แต่จำไม่ได้ว่าแบบนี้มีกับดักนะแต่ก็น่าละเอาชัวร์ไว้ก่อน ข้างหน้าไม่มีเข้าได้
มี ไม่เคยเล่นแล้วมันระเบิดอยู่ โอ้ย
แป๊บนะ ขอเปิด map ดู map กัน
มันมีความสมมาตรเลย
ใช่
อ่ะ
ไป
Drop the weapon and get down.
เฮ้ย
Police, get down! Drop your weapons! Drop the weapon and put your hands up! Police, you're under arrest! Police, hands on your down on your knees! Slowly, put the weapon down! Get down! Not interested. Get down! I want to see hands!
มึงโดนยิงที่เข่าเป็นนักผจญภัยไม่ได้แล้ว
Element to TOC.
ไอ้เหี้ย
Bleeding out.
มันจะ สองข้ามก่อน
Need medical aid.
Entry team, this is TOC.
เว้ยเนี่ย
EMTs and trailers are standing by.
อยู่ไหนวะข้างหน้าเหรอ
นอนแล้วนอนนอนนอน
นอนใช่ไหม
เนี่ยด้านหน้าเลย
จับในนี้กันโอ้ขาเทียมด้วยขาเทียมทำซ่า
พูดอะ โอ้ยเหี้ยเหี้ย
เออ
เยอะเยอะ
เข้า cover เข้า cover แฟดนำ มีแฟดเยอะใช้มันคุ้ม
ไม่โดนมันเปล่าวะมันเดินไปไหนวะ
มันเดินเข้าห้องนี้ไปแล้วน่าจะ ไม่อยู่นี่
ไอ้สัตว์อุ้ยใครแตก
นั้นเข้าเป้า
โอเคห้องซ้ายมันหรือว่ารอบนอกก่อน
เราเคลียร์ห้องก่อน1201มี sniper ต้องเคลียร์
เสียงคนพูดว่ะ
Entry team to TOC. Wounded civilian stable and prep for evac.
TOC to entry team.
ประตูล็อกขอแป๊บนึงนะ
Thames notified.
ตัวแล้ว อ่ะปล่อย
ห้องน้ำไม่มีอะไรโอเคปล่อยไป เดี๋ยวต้องเอา sniper แป๊บนึงนะ
นี่ประตูตรงห้องนอนเปิดนะ
Lead to TOC. Collecting evidence.
TOC reporting. Forensics is standing by.
กดทีเลย
ค่อยๆนะตามมา
มีประตูอีกอ๋อห้องน้ำใช่ปะ
ห้องน้ำมี พอ
ไม่เอ้ยเรื่องไหลแล้วกูเข้าขาขวาเหมือนเดิมถีบไม่ได้ด้วย
ไม่เป็นไรที่เดียวกันเลย
อะไรนะหรือว่าอะไร
ฝั่งนี้เคียง
ยัง
เช็คกันนะ ม
น่าจะ
ี
ไปอีกห้องหนึ่งเหรอ
น่าจะตัวประกันช่วยได้
Down on your goddamn hands up!
อันนี้ตัวประกัน
ลองด้านหลังไป
โอเครับทราบ
Turn around.
เดี๋ยวจัดการตัว ประกันเอง
Turn around, don't get up.
ฝาก cover ให้หน่อย
I have to cuff you for our safety.
เราพูดในละได้ใช่ไหมโอ้โหไอ้เฮียทักทายกับลูกปืนนี่ไง เวน
ล้มปะ
ไม่รู้ ค่อยๆเดินเข้าไป
เปิดประตู โอ้ยล้ม
ข้างนอกลม ตายเลยดีกว่า ห้อง1203มีบางอย่างอยู่ cover ทีนะ
วางระเบิดด้วยนะ
ได้เลย
มาเช็คเฮ้ยเสียงเขาร้องได้ไหน
มีเสียงเพลงอยู่ด้านในไม่แน่ใจมีใครป่ะนะ
ไม่มีระเบิดใช่ไหม
ไม่มี
แต่ระเบิดมันต้องดูทุกห้องจริงๆ
ใช่
ปาด อันนี้ห้องนาวีใช่ไหมนาวีเนี่ย
น่าจะนาวิกโยธินกับนี่ไงเจอตัวละ
Get down!
You got the wrong guy. Yes, sir.
Hands up now! Drop to your knees!
Turn around and stay still. Whatever she said is a lie. TOC. Civilian cuffed and prepped for evac.
TOC to element.
โอเค ปลอดภัย
We're ready.
โอเค ประตูบานนี้เปิดไม่ได้เนาะโอเคเหลือบานนี้อีกบานหนึ่ง
มีตู้เสื้อผ้าเหรอนั่นน่ะ
<laughs> เผื่อไว้ก่อนเผื่อบางคนต้องไปซ่อนในตู้เสื้อผ้าจะได้รู้ตัว ไม่มีอะไรเปิด
Hold up. Wait a minute.
ได้ เอ้ย
เฮีย โอ้โห
โอ้ยลืมดูแม่งเอ้ยกลายเป็นศพเลย ไม่มีอะไรเปิดได้ตู้ ไม่มีอะไร
TOC. Officer down!
Entry team, this is TOC.
โดยปฏิบัติการพิเศษ
Notifying trailers.
เป็นไงบอกแล้ว
ออทิสติกฟอร์ส แม่งเอ้ย เข้าใจว่ามีการวางระเบิดนะแต่แบบมึงวางต่อไปว่าไอ้นาวิเก่าเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เข้าใจ
ได้